นอนกันงานแล้วสวัสดีครับนายแบบ
สวัสดีครับผม
นายแบบมาจากไหน
ว่ามิ บ้านคอยงาม
บ้านไหน
มากเลย
บ้านคอยงามอยู่ตรงไหนล่ะ
ฝากโรงเรียน
อยู่ตรงไหนบ้านคอยงามทำไมเขาเรียกบ้านคอยงามรู้ไหม
ฟังเรียน
ทำไมเขาเรียกบ้านคอยงาม บ้านคนงามใช่ไหม บ้านคนงามเนาะ คนงามก็เลยเรียกว่าคอยงามเนี่ย น้องก็ตอบถูกแล้วนะเนี่ย
ตอบถูกครับ
เก่งมากเลยเนี่ยจะเอาทรงอะไรเนี่ยทรงอะไร
บ้านคอยงาม
ทรงผม
นักเรียน
ทรงอะไรนะ
นักเรียน
นักเรียน ทรงนักเรียนโอเคเลยแล้วมั่นใจอาจารย์อ้อนกี่เปอร์เซ็นต์ คิดว่าอาจารย์อ้อนจะตัดหัวด่างหัวลายไหม
คะแนนเต็ม10ให้กี่คะแนนวางงี้บอกมา
ฮะ 10นี่ให้กี่คะแนนให้2คะแนนหรือให้เต็ม อย่างนี้มันหมายถึง2กับ10ให้เต็ม10โอเคเลยอาจารย์อ้อนให้10จะได้มีแรงใช้เบอร์ไหน
ถ้าเขา วิธีครับถ้าเขาเอาข้างหน้าไว้ยาวเราใช้เบอร์4เบอร์3
ใช้เบอร์3เลยนะอ้าวลุยดู
ครับใช้เบอร์3ดู
อาจารย์ แล้วก็อาจารย์อ้อนทำไงเมื่อกี้ โอ้โห มีความสุขมากเลยครับอาจารย์อ้อนสวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงานและสวัสดีครับนายแบบโอ้โหมากับความสุขเลยนะครับวันนี้ฝนตกด้วยเป็นวันอาทิตย์นะครับผม
มาครับถามเลยครับนายแบบจะตัดผมทรงอะไรครับ
ส่งอะไรครับวันนี้
เปิดค้างครับ
เปิดคาง
หลังวีคัด
วีคาร์ด
ครับ
หางเป็ดหรือเปล่าวีคาร์ดอาจารย์
ไม่ใช่เอาหางคัดตัววีเฉย
หลังคาตัววีเชฟ
หางคาร์ดตุยมันก็คล้ายตูดเป็ดนั่นแหละเนาะ
ครับเดี๋ยวจะตัดพิสดารให้ดูตัดข้างหลังก่อน
เอาทำแบบพิสดารนะโอเค
อะไรได้ช่างเสียสิน
ไม่เสียครับไม่เสียครับผมไม่เสียแล้วครับผม
ครับมีการเต้นของอาจารย์อ้อนกันงานแล้วครับแถมไปครับ
วีคัทนี่
ทำยังไงครับวีคัท
อันนี้ผมยังไม่ตัดครับดูก่อน
ผมยังไม่ตัด
ดูผมยังไม่ตัด
ครับผมยังไม่ตัดนะครับผม
หมุนไล่ฉันรีเวียนหนาเลยเนี่ย
เอาเดี๋ยว
หมุนจนโอ้โหลูกค้าวินเวียนไปหมดเลยครับอาจารย์อ้อนกันงาน
เอา ต้องทนได้ต้องทนต้องทนต้องทน
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับนี่ครับ
วีคัทเนี่ยเราก็ตัด
ครับ สวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงา
สวัสดีครับผม
และสวัสดี FC ทุกท่านทั่วโลกนะครับผม
ครับสวัสดีครับสู้ๆนะ
วันนี้ก็มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ผมจะตัดผมให้
สิ่งที่มหัศจรรย์ของชีวิตของมนุษย์น่ะก็คือผมนี่แหละครับ เพราะว่าอยู่ๆไปเมื่อตัดแล้วมันก็จะงอกใหม่อีกใช่ไหมอาจารย์อ้อน
ใช่ครับ
มันก็จะงอกขึ้นมาเรื่อยนี่ผมยังไม่ถึงเดือนเลยนะ
ครับ
งอกอีกแล้ว ก็จะมีการตัดเล็มแล้ว
ตัดเล่ม
อาจารย์อ้อนทำยังไงตรง
เบอร์หนึ่งใส่เบอร์หนึ่ง
ใส่เบอร์หนึ่งเนาะอันนี้ใส่เบอร์หนึ่ง
เหมือนเดิมทรงเดิมเขานี่แหละทรงเดิมเขา
ครับ ทรงเดิมเนาะเอาทรงเดิม
เบอร์หนึ่งนี่คือเราก็จะเล็ม
เปิดข้างเขาเรียกเปิดข้างเนาะอันนี้
ครับแต่เบอร์หนึ่งก็เอาใช้ข้างบนนี้แล้วก็เอาเบอร์
ครับ
0.1 เก็บนิดเดียว
ครับ
ดูนะครับ
ครับ เปิดข้างเปิดข้าง
ครับทรงเดิมเขานี่แหละมันก็เปิดข้างรองทรงนั่นแหละครับ
ครับ
นี่หลังจากเราตัดเบอร์ 1ไปถึงหลังใบหูนี่มันจะได้ฉากของมัน
สวัสดีครับอาจารย์นั่นและสวัสดีครับนายแบบ
สวัสดีครับ
มากับการเต้นรำเลยครับ
สวัสดีครับ
นายแบบยังไงนายแบบยังไงนายแบบ
นายแบบพูดไม่เก่ง
นายแบบพูดไม่เก่งใช่ไหมอาจารย์อ้อน
ครับ
อาจารย์อ้อนเด็กจะกลัวไหมเนี่ย
ไม่กลัวครับ
เด็กจะกลัวอาจารย์อ้อนไหม
ไม่กลัวครับ
<laughs> กลัวไหมกลัวอาจารย์อ้อนไหมครับ
เด็กถ้ากลัวต้องใส่ชุดกลัวครับ
กลัวไหม ไม่กลัวเนาะ
ถ้ากลัวอาจารย์
ถ้ากลัวต้องใส่ชุดวันนี้ชุดหล่อเลยครับชุดหล่อเลย
หัวเด็กกลัว
เด็กจะกลัวอาจารย์อ้อนเวลาถอดเสื้อโอ้ยเสื้อสวยเลยเนี่ย อาจารย์อ้อน แล้วติดกระดุมผิดอีก จริงๆนะอาจารย์อ้อนถ้าปิดกระดุมผิดเม็ดหนึ่งอ่ะยาวเลยมันก็จะ
เขา ก็ต่อว่า
ปิดผิด
จริงๆเราก็
เขาไม่ว่าหรอกทีนี้เราจะหลงติดคือการติดเม็ดกระดุมเนี่ยถ้าผิดตั้งแต่เม็ดแรกเม็ดอื่นมันก็ผิดตาม
ครับ ครับนั่นแหละ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ้าว นี่ครับดูนายแบบเริ่มไม่แน่ใจหรือเปล่า
อันนี้ทำ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
อาจารย์อ้อนกันงา
สวัสดีครับผม
โหวันนี้
วันนี้ผมมาตัดเสร็จพอดีครับเพราะว่าผมจะกันพอดี
แขกเยอะ จะกันพอดีเลยใช่ไหมครับผม
กัน ให้เด็กครับ
อันนี้เป็นทรงอะไรครับทรงนี้
เป็นทรงนักเรียนตำรวจทหารทรงเดียวกัน
ทรงนักเรียนมาตรฐานเนาะ
ครับผมกำลังจะกันอยู่นี่ผมจะบอกวิธีบอกมีดโกนว่า
ก็เราเคยบอก บอกมีโกนเนาะ
วิธีกันนี่แนะนำมีดโกน
ครับ
Gillette London Bridge จากอเมริกา
กล่องสีส้มด้วย
กล่องสีส้ม
จะได้หาซื้อง่ายๆครับกล่องสีส้ม
ผลิตโดยชุบพรีเมียมอย่างดีกล่องหนึ่งราคาประมาณ130
ครับ
ถึง 150 บาท
ในนี้กล่องนี้มี100 ใบ
ในนี้มีอยู่ 100 ใบแยกออกเป็น2ชิ้นได้เท่ากับ200ใบ
ได้200หัว
ครับผม
คุ้มค่ามากนะครับผม
ดูวิธีการครับ
ครับ จุดไหนก่อนครับอาจารย์
เริ่มจากด้านหน้านี่ก่อนขนอ่อนนี่มาฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งซ้ายนี่เราดึงลงมาวัดฉากอย่างนี้
ครับ
ให้คิ้วนี่กับมุมหน้าผากเท่ากัน
ครับ อาจารย์ไปเชิญนายแบบมาจากไหนครับอีกคิวซัง
ในครับเสร็จแล้วครับ
สวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับและสวัสดีครับนันทิตอวบนะครับผม
นาทิตรวบหมู่13 ตัดผมเสร็จแล้วครับนี่แกตัดเสร็จแล้ว
หมู่ 13 ตอนนี้ตัดเป็นทรงอะไรครับเนี่ย
ทรงแล้วแต่กูจะทำ ครับ
แล้วแต่อาจารย์อ้อนจะทำนะ
แล้วอาจารย์อ้อนจะทำแล้วตอนนี้ผมจะใช้มีดโกนเก็บลาย
ครับ
เสร็จแล้วมีดโกนที่ผมใช้มากที่สุดคือ
Gillette
Gillette
London Bridge กล่องสีส้ม หาซื้อง่าย
Gillette London Bridge กล่องสีส้ม
หาซื้อง่ายด้วยนะครับ
หาซื้อง่ายตามท้องตลาด
ตามร้านที่มี
มีร้านเสริมสวยอุปกรณ์เสริมสวยมี
อุปกรณ์เสริมสวย ก็จะมีขายนะครับและราคาไม่แพงด้วยนะครับผม
ทุกร้าน ในราคาไม่แพง
กล่องใหญ่นี่นะครับ100 ใบ
100 ใบคือหมายความว่า10 กล่องเล็ก
ประมาณ130 บาทหรือ150 บาทประมาณนี้แหละครับผม
ประมาณ130 บาทถึง150 บาท
จับต้องได้ราคานี้จับต้องได้
จับต้องได้ในราคานี้กล่องสีส้ม
ครับ
จากอเมริกาครับผม
ครับเดี๋ยวลองวิธี สวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงา
สวัสดีครับผม
และสวัสดี FC ทุกท่านทั่วโลกนะครับผม
ครับสวัสดีครับสู้ๆนะครับ
วันนี้ก็มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ผมจะตัดผมให้เหมือนเดิม
สิ่งที่ มหัศจรรย์ของชีวิตของมนุษย์น่ะก็คือผมนี่แหละครับ เพราะว่าอยู่ๆไปเมื่อตัดแล้วมันก็จะงอกใหม่อีกใช่ไหมอาจารย์อ้อน
ใช่ครับ
มันก็จะงอกขึ้นมาเรื่อยนี่ผมยังไม่ถึงเดือนเลยนะ
ครับ
งอกอีกแล้ว ก็จะมีการตัดเล็มแล้วอ่ะ
ตัดเล่ม
อาจารย์อ้อนทำยังไงตรงนี้
เบอร์หนึ่งใส่เบอร์หนึ่ง
ใส่เบอร์หนึ่งเนาะอันนี้ใส่เบอร์หนึ่ง
เหมือนเดิมทรงเดิมเขานี่แหละทรงเดิมเขา
ครับ ทรงเดิมเนาะเอาทรงเดิม
เบอร์หนึ่งนี่คือเราก็จะเล็ม
เปิดข้างเขาเรียกเปิดข้างเนาะอันนี้
ครับแต่เบอร์หนึ่งเราก็เอาใช้ข้างบนนี้แล้วก็เอาเบอร์
ครับ
0.1 เก็บนิดเดียว
ครับ
ดูนะครับ
ครับ เปิดข้างเปิดข้าง
ครับทรงเดิมเขานี่แหละมันก็เปิดข้างรองทรงอะไรครับ
ครับ
นี่หลังจากเราตัดเบอร์หนึ่งไปถึงหลังใบหูนี่มันจะได้ฉากของมันก็คือด้านคูณด้านคูณฐานคูณสูงนั่นแหละครับ
กว้างคูณยาวคูณสูงแล้วว่ะอาจารย์
ไม่ใช่อันนั้น
ไม่ใช่นะอันนั้นมันเป็น
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมคางหมูหรือสี่เหลี่ยมอะไรไม่รู้
ครับต้องด้านคูณด้านยกกำลังสอง มันจะถูกเพราะว่ามีสองด้านเท่ากัน
หลักการของอาจารย์นอนนี่เยอะมากเลยนะอาจารย์นอน
คือถ้าเราไม่คิดอย่างนั้นเราตัดผมมันก็ไม่ได้ฉากหรอกครับ
คือเราจะต้องวางแปลนที่หัวเหมือนการสร้างบ้าน
ครับวางแปลนวางแปลนวางแปลนครับ
การตัดผมก็เหมือนการสร้างแปลนที่บ้าน
นี่เพราะ
ถ้าเราไม่สร้างแปลนขึ้นมาก่อนแล้วมันจะไปสร้างบ้านยังไง
ครับแล้วทีนี้ฝั่งนี้เป็นยังไงฝั่งนี้ก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ครับ ฝั่งนี้นะครับวันนี้ย้ายเอามือลูบมาย้ายมาฝั่งนี้นะครับ
เอา มือลูบผมส่วนนี้หนีย้ายมาฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน เบอร์หนึ่งอยู่ยังอยู่ในขอบเบอร์หนึ่งอยู่
ยังอยู่ที่เบอร์หนึ่ง
เส้นไหนที่มันแลบมาแล้วก็เอามือสอยออก
ถ้าเราไม่สร้างแบบแปลนน่ะบ้านปักเสาทุกอย่างก็ปักขึ้นมา
ครับ ครับ
ปักขึ้นมาก็มาต่อตามความคิดต่อมาแล้วไม่รู้จะเป็นบ้านแบบไหนใช่ไหมมันไม่มีแปลน
ครับทีนี้เราพอได้ แปลนได้พิมพ์แผ่นเขียวพิมพ์เขียวเขาเรียก นี่แหละอันเดียวกันบ้านกับพิมพ์เขียวก็คู่กัน
ครับ แล้ว
บัต
FC ก็ถามคำว่าอะไรนะโมเดลอะหมายถึงอะไร
โมเด ลก็คือทำตุ๊กตาขึ้นมาดูว่าของจริงมันเป็นอย่างนี้
อ๋อสร้างแปลนสร้างโมเดลสร้างหุ่นขึ้นมา
สร้างแปลน ตุ๊กตามาดูก่อน แล้วพอเราทำแบบตุ๊กตาได้เราก็
จะได้รู้ ครับ
ปฏิบัติของจริงได้
ครับ
ทีนี้ภาษาอิเล็กทรอนิกส์เขาบอกว่าไดอะแกรมเขียนในกระดาษก่อนแล้วเขายังเอามาตัดเอามาทำ
เขียนเป็นไดอะแกรมแต่ไดอะแกรมก็เขียนในเว็บไซต์เขียนในคอมพิวเตอร์
ของอิเล็กทรอนิกส์ของอิเล็กทรอนิกส์
อิเล็กทรอนิกส์
ครับ
เป็นไดอะแกรม
ทีนี้มาดู การวางแผนในสมองเราช่างศิลป์นี่เขาคิดในใจ
ครับ ครับ
ศิลป์ไม่มีแบบ ถ้ามีแบบเราก็ทำตามได้แต่คิดในใจไม่มีแบบ
ศิลปินอย่าดูหมิ่นศิลปะ
เพราะนั้น
กองขยะดูให้ดีก็มีศิลป์ต่อให้ผมด้วย
ถูก เอาต่อให้ด้วยเนาะ
ครับ
ถึงมันจะยุ่งเหยิงระเพิงระคังสนิมติดแต่เดี๋ยวนั้นเราก็คิดทำได้ในทันทีเห็นไหมครับ
หัวด่างหัวลายก็ไม่ใช่หัวผม
เรา
ไม่ใช่หัวเราเป็นหัวคนอื่น
ก็ทำด้วยศิลป์
เรา ด้วยศิลปะ หัวนี่มันหัวผมนะครับ
ฉายดูด้านซ้ายด้านขวาครับดู
นี่ครับด้านนี้นะครับ
ด้านหลังทีนี้ดูด้านหลัง
ทีนี้ดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังดูด้านหลัง
ดูด้านหลังด้านหลัง ด้านหลังนี่เราก็จะใช้เบอร์2นะครับ
ใช้เบอร์2เนาะ
เบอร์2ครับเพราะว่าเราจะเปิดข้างเป็นรองทรงนี่ถ้าไถขาวเบอร์1มันจะเป็นหวีรองอเมริกันไป
ใช่ใช้เบอร์2ไป
ใช้เบอร์2มา slope มาเข้ากับเบอร์ 1ด้านข้างอย่างนี้นี่ดูครับนี่
ครับ
เห็นไหมครับ เบอร์2นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเอาแนบติดนะเผิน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 
ครับเผินๆเนาะ
นี่เห็นไหมครับ
โอเค
นี่เผินเผิน นี่เบอร์2มันก็จะดู slope จากเบอร์1มาเป็นเบอร์ 2แล้วมันจะนวลกลมกลืนเห็นไหมครับ
ครับ ครับ
นั่นปึ๊บทีนี้มาดูฝั่งขวา
ดูฝั่งขวานะครับดูฝั่งขวา
เอาแสงสว่างเอาแสงสว่าง
ขอแสงหน่อยฝั่งขวา
ขอแสงหน่อยดูฝั่งขวาก็เอียงเอียงนิดนึงอย่างนี้แล้วก็พุ่งขึ้นไปรับกับเบอร์1เหมือนเดิมเห็นไหมครับเนี่ย
ครับ
ดูนะครับผมจะทำให้ดูชัดๆเลยปึ๊ด พุ่งขึ้นเพื่อที่จะให้มันมารับรอยคมกลมกลืนตรงด้านข้างข้างบนนี่
ครับ
แล้วก็ทำมือเบาๆเบาๆ
ครับ
ทำมือเบาๆเบาๆแล้วก็เผินปัตเตอร์เลียนขึ้นไปนิดนึง แล้วส่วนผมที่เขาเหลือมันก็จะพอดีกับหัวเขานั่น
ครับ
เห็นไหมครับทีนี้ถ้าเราจะตัดรองทรงต่ำแล้วก็ใต้ติ่งหูกึบๆแล้วก็เสร็จ ครับนี่ดูด้านหลังยื่นมือมานิดนึง อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละครับ ให้ดูอย่างนี้วิธีตัดนะครับ นี่ เห็นไหมครับทีนี้เรามาฉายดูว่าเราตัดเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อ้อมมาทางนี้ อ้อมมาเราตัดเสร็จแล้วมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
อ้อมมาด้านนี้นะครับอ้อมมาด้านนี้
นั่นดูจะเห็นเลยเห็นไหม
เสร็จแล้วนะครับอันนี้เสร็จ
ทีนี้ก็เสร็จแล้วทีนี้เรามาแต่งด้านข้างนิดเดียว
ก็เล็ม เราแต่งแต่งวิธีแต่ง
ดูแต่ง
บอกวิธีแต่ง
วิธีแต่งด้านข้างก็ดูตรงไหนที่มันเป็นขอบนี่ให้แขกดูด้วย
ครับ
ว่าตรงไหนมันเป็นขอบก็ใช้เบอร์ 2
ผมไม่ได้อยู่บังลาเทศนะผมจะได้เป็นแขก
แขกมาใช้บริการแล้วก็ผมนี่สำคัญต่อผมนั่นแหละครับ
ครับ ครับ
ถ้าการแบ่งสมบัตินี่เขาก็บอกว่าอย่าตัดผมออกอย่าตัดผมออกเหตุผล
ไม่ตัดผมออกเพราะไม่ได้สมบัติ
เพราะมันจะไม่ได้จากสมบัติครับอันนี้ก็คือห้ามตัดผมนะครับ
ไม่สมบัตินะต้องเป็นสมบัติเมธานีนะครับ
นั่นเป็นชื่อของนาม
ก็ใช่ดิสมบัติเมธานีนะครับเป็นดาราพระเอกตลอดกาลของประเทศไทย
แต่เวลาแบ่งสมบัติถ้าตัดผมออกลักษณะนามผู้ชาย
เอาแล้วเขาแบ่งได้ไงแบ่งที่สมบัติกันได้ไง
เพราะเขาไม่ให้ตัดผมออกไงถ้าตัดผมออกผมก็ไม่ได้สมบัติ
พ่อสมบัติ
ครับ
โอ้ยังแบ่งสมบัติได้ด้วย
แบ่งสมบัติได้
ตายแล้ว
ห้ามตัดผมออกครับ
ห้ามตัดผมออกโอ้จริง
ถ้าตัดออกผมไม่ได้สมบัติ
ผมไม่ได้สมบัติอันนี้เรื่องจริงนะครับอาจารย์อ้อนโอ้ยผมจะไว้ด้านนี้ดีกว่ามั้งอาจารย์อ้อน
ได้สองด้านเลยครับดูทีนี้ดูตรงนี้ดูตรงนี้
หรือได้สองด้านเลยใช่ไหม ทำให้ได้สองด้าน ตรงนี้นะครับดูตรงนี้
เราปรับปัตเตอร์เลียนเป็นต่ำสุด
ครับ
แล้วก็กรีดตรงนี้ออกนิดหน่อยโดยตั้งถ้านอนมันจะเกี้ยงไป
ตั้งๆนะ
อย่างนี้เห็นไหมครับ
เพราะผมต้องเอาไว้จอนนะจอนยาว
นี่ถ้าเราตั้งอย่างนี้ 0.1 มันจะทำให้ผมยาวให้จอนพอดีเห็นไหมครับ
ครับ
แล้วก็ตะแคงข้าง สวยด้วยเห็นไหม
สวยกลิด
แล้วก็มาฝั่งนู้น
ฝั่งนี้นะครับ
คือฝั่งนู้นตั้งปัตเตอร์เลียนเราก็ต้องตั้งถ้านอนมันจะสั้นไป
อันนี้เขาเรียกว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
0.1 ครับ
แล้วเอาต่อให้หน่อย
ส่วนคนขาแหว่งส่วนอื่นแหว่งแต่ก็ยังมีความดี
เออใช่ได้ความดีมาถ้าไม่มีความดีก็คือเรียบร้อยเลยเนาะ
ครับมันยังมีความดีอยู่ ครับผม
มนุษย์คนเราหน้าตาดีแต่ไม่มีความดีก็จบ
จบคือมันนี่คือเคล็ดลับครับ
ใช่ไหม แต่ถ้าตัวเองอ่ะไม่หน้าตาไม่ดีแล้วมีความดีขึ้นมันก็จะโอเคนะผมว่าดีอยู่นะ
ครับผม ครับผมครับผมครับผม ครับนี่เสร็จแล้วครับข้างบนก็
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้
คงไม่ต้องไปแต่งแล้วแหละเพราะว่า
ส่งนี้ผมให้อาจารย์อ้อนไปเลย
ครับ เท่าไหร่ก็ให้ไปแล้วครับ
ให้ 100ครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ให้ 100ครับเยี่ยมมากเลยครับ ก็
นี่ครับ
อาจารย์อ้อนมี
มี
ของดีจะนำมาบอกนะครับผม
ของดีจะนำมาบอกคือจะบอกว่าใบมีดโกนนี่ดีที่สุดคือมีดโกน Gillette London Bridge กล่องสีส้มจากอเมริกา
ดียังไงครับอาจารย์อ้อน
ดีตรงที่เขาทำ
วัสดุ
วัสดุที่เขาทำเนี่ยก็ชุบพรีเมียมอย่างดีไม่ขึ้นสนิมไม่เกิดอันตรายใดๆและ
ไม่เกิดอันตรายแล้วคมมากเลยนะคมจริงๆเลยคมมากเลย
ราคา คมมาก ราคาคือ
กล่องหนึ่งมี 100 ใบ100 ใบหักครึ่งล่ะ
มี100 ใบ ราคาหนึ่ง หักครึ่งก็200ใบ
หักครึ่งเป็น200ใบนี้สามารถโกนได้ถึง
แล้ว 200หัว
200หัวโอ้โหคุ้มค่า
แล้วราคาก็คือหมายความว่า130ถึง150 บาทหาซื้อได้ตาม ร้านอุปกรณ์เสริมสวย
ร้านอุปกรณ์เสริมสวยทั่วไป
ทั่วไป
และก็ มีลายอยู่ด้านล่างนะครับลายของบริษัทอยู่ด้านล่างนะครับล่างคลิปนี้ก็มีนะครับ
มีลาย ครับทีนี้มาดู ผมจะกันให้ดูทีนี้
ครับดูเลยนะครับผมแล้วราคาไม่แพง
ครับ
ยีเลตกล่องสีส้มจำเอาไว้นะครับตรงนี้
ครับทีนี้มาดูวิธีกันผมจะทำยังไงก็ได้ถ่ายนิดเดียวพอฝั่งนี้วิธีเรากันแล้วก็ดูหางคิ้วดูมุมหน้าผากเอามีดโกนนี่วัดดูก่อน
ครับ ครับ ครับ
ว่ามันได้ฉากขนาดไหนเราก็
เอาตามรอยเลยนะตามรอยเดิมเลยนะครับ
ครับเอาตามรอยเดิมครับ
ตามรอยเดิมเลยปกติเลยจะเป็นเอสเป็นอะไรก็เป็นเลยครับ
ครับ
ไม่มีการตัดเหลี่ยม
ไม่มีครับ
เพราะเราวัยรุ่นเหลือน้อยแล้ว
วัยรุ่นเหลือน้อยครับดูความเบาของใบมีดนะครับ
ครับวัยรุ่นเหลือน้อย
ตอนนี้มันถ่ายทำไม่ได้มันคนเดียวมันก็
ครับได้ครับได้อยู่ได้
เอาแค่นี้ก่อน
ได้
แล้วก็ดูว่ามันโกนดึงยาวๆอย่างนี้ครับดูความเบา
เบามากเลยครับ
ดูความเบาของใบมีด
มีโกนเบามากเลยเพราะว่า มีโกนจะคม คมจะไม่มีสะดุดแต่ถ้ามีโกนไม่คมนะจะมีการสะดุดแล้วฟันมันจะเป็น
ครับมันจะไปบาดครับ
แง่งๆลูกค้าก็จะรู้นะครับอันนี้ลูกค้าจะรู้อันนี้รู้เลยว่าคมมากเลยแล้วจะ
นี่ครับ นี่เห็นไหมครับทีนี้เราก็ดูว่าถ้าโกนให้สวยนี่เราดูมุมเขามุมผมเดิมเขานี่
ครับ
ตามนี้ไม่ต้องเอาเป็นตัวเอสตัวอะไรหรอกแต่ว่าดูวิธีดึงของเขานี่
ดูวิธีดึงนะครับดูวิธีดึง
ดึงด้านในแล้วก็ลากยาวเห็นไหมครับขนอ่อนนี่มันจะออกหมดเลยถ้าเราไปลากแก๊กแก๊กแก๊กมันจะเลื่อนง่ายเลือกลากยาวๆนี่วิธีลากตรงนี้ก็เหมือนกันพอมันได้มาอย่างนี้ไม่สวยเดี๋ยวเราก็แต่งอีกทีหลังมาแต่งดี
ครับ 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 ครับ
ทีนี้เราก็มาดูอย่างนี้ครับนี่ข้างหูนี่อย่างนี้ ขนอ่อนที่มันแลบออกมาเนี่ยเราหงาย ครับทุกครั้ง
ตอนนี้ก็โกนหนวดโกนเคราเรียบร้อยแล้ว
โกนหนวดโกนเคราเสร็จทุกครั้งเราก็ต้องตัดขนจมูกทุกครั้งครับนี่ ขนจมูกนี่ถ้ามันแหลมออกมาเราตัดถ้ามันอยู่ข้างในเราไม่ต้องตัดครับ นี่ก็เป็นการว่าเสร็จแล้วครับถ่ายดูครับนี่
เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่ดูครับ
นี่ครับกันเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห
นั่นลองดูนะครับ
เท่มากเลยครับ เป็นกระเซิงเลยนะครับ
ครับ
หัวเป็นกระเซิงเลยนะครับ
หัวกระเซิงเลยแล้วจะอยู่ยังไง
เราสามารถปัดได้สองฝั่งนะครับนี่ครับ
เราปัดไปซ้ายก็ได้ปัดไปขวาก็ได้ดูนะครับ
ปัดด้านนี้ก็ได้ อันนี้จะเป็นทรงอะไรครับอาจารย์
เขา
ไม่ใช่ลีซองฮีนะ
ไม่ใช่ครับทรงนี้เขาเรียกว่าเปิดข้างหลังกันเล็ม
เปิดข้างหลังรองทรง
ข้างหน้า หลังกันเล็มรองทรงต่ำ
หลังกันเล็มรองทรงต่ำ
แล้วด้านบนนี่ไว้ยาวหวีปัดซ้ายปัดขวาถ้าทำเส้นเขาเรียกว่าวินเทจ
วินเทจโอเค
ทีนี้เราไม่ทำเส้น
เราไม่ทำเส้นมันก็ไม่ใช่วินเทจใช่ไหม
มันก็เป็นทรงเปิดข้างรองทรงต่ำกันเล็ม
ลงเปิดข้าง โอเคถือว่าโอเคเลยขอบคุณมากครับ
ครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
อาจารย์อ้อนกันงา
สวัสดีครับ
และขอบคุณเพื่อนๆทั่วโลกนะครับ
เพื่อนๆทุกคนเลยครับ
ขอให้มีความสุข
มีอะไรก็ติเตียนผมได้นะครับ
อย่าเจ็บอย่าจนครับผมอาจารย์อ้อนกันงาและสวัสดีครับนายแบบ
ให้ สวัสดีครับผม
นายแบบมาจากไหน
วันนี้ บ้านคอยงาม
บ้านไหน
มากเลย
บ้านคอยงามอยู่ตรงไหนล่ะ
ฝากโรงเรียน
อยู่ตรงไหนบ้านคอยงามทำไมเขาเรียกบ้านคอยงามรู้ไหม ทำไมเขาเรียกบ้านคอยงาม บ้านคนงามใช่ไหม บ้านคนงามเนาะ คนงามก็เลยเรียกว่าคอยงามเนี่ย น้องก็ตอบถูกแล้วนะเนี่ย
ตอบถูกครับ
เก่งมากเลยเนี่ย
บ้านคอยงาม
จะเอาทรงอะไรเนี่ยทรงอะไร ทรงผม
นักเรียน
ทรงอะไรนะ
นักเรียน
นักเรียน ทรงนักเรียนโอเคเลย แล้วมั่นใจอาจารย์อ้อนกี่เปอร์เซ็นต์ คิดว่าอาจารย์อ้อนจะตัดหัวด่างหัวลายไหม
คะแนนเต็ม10ให้กี่คะแนนวางงี้บอกมา
ฮะ 10นี่ให้กี่คะแนนให้2คะแนนหรือให้เต็ม อย่างนี้มันหมายถึง2กับ10ให้เต็ม10โอเคเลยอาจารย์อ้อนให้10จะได้มีแรงใช้เบอร์ไหน
ถ้าเขา วิธีครับถ้าเขาเอาข้างหน้าไว้ยาวเราใช้เบอร์4เบอร์3
ใช้เบอร์3เลยนะอ้าวลุยดู
ครับใช้เบอร์3ดู
อาจารย์อ้อนกันงา
สวัสดีครับผม
โหวันนี้
วันนี้ผมมาตัดเสร็จพอดีครับเพราะว่าผมจะกันพอดี
แขกเยอะ จะกันพอดีเลยใช่ไหมครับผม
กัน ให้เด็กครับ
อันนี้เป็นทรงอะไรครับทรง
เป็นทรงนักเรียนตำรวจทหารทรงเดียวกัน
นักเรียนมาตรฐานเนาะ
ครับผมกำลังจะกันอยู่เลยผมจะบอกวิธีบอกมีดโกนว่า
ก็เราเคยบอก บอกมีโกนเนาะ
วิธีกันนี่แนะนำมีดโกนยินเลสลอนดอนบริต
ครับ
จากอเมริกา
กล่องสีส้มด้วย
กล่องสีส้ม
จะได้หาซื้อง่ายๆครับกล่องสีส้ม
ผลิตโดยชุบพรีเมียมอย่างดีกล่องหนึ่งราคาประมาณ130ถึง150
ครับ
บาท
ในนี้กล่องนี้มี100 ใบ
ในนี้มีอยู่ 100 ใบแยกออกเป็น2ชิ้นได้เท่ากับ200ใบ
ได้200หัว
ครับผม
คุ้มค่ามากนะครับผม
ดูวิธีการครับ
ครับ จุดไหนก่อนครับอาจารย์
เริ่มจากด้านหน้านี่ก่อนขนอ่อนนี่มาฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งซ้ายนี่เราดึงลงมาวัดฉากอย่างนี้
ครับ
ให้คิ้วนี่กับมุมหน้าผากเท่ากัน
ครับ อาจารย์ไปเชิญนายแบบมาจากไหนครับอีคิวซังเนี่ย
ใน